ออกแล้ว ขณะนี้ยิ่งศักดิ์เป็นตัวนำกำนันป้อตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้ายิ่งศักดิ์เป็นตัวนำไททันตัวที่สองกินดากอนตัวที่สาม ลิชชี่แมนตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด ยิ่งศักดิ์เป็นตัวนำติดตามไปด้วยกินดากอนต่อมาเป็นไททันลิชชี่แมน และเก๋าเกม ที่โค้งไปเจ็ด ยิ่งศักดิ์เป็นตัวนำในระยะห่าง กินดากอนตัวที่สองลิชชี่แมนตัวที่สามไททันตัวที่สี่ สุขประเสริฐตัวที่ห้าที่โค้งไปหกออกทางตรง ยิ่งศักดิ์เป็นตัวนำในระยะห่าง กินดากอนตัวที่สอง ลิชชี่แมนตัวที่สามสุขประเสริฐตัวที่สี่ ขณะนี้ ยิ่งศักดิ์เป็นตัวนำกินดากอนตัวที่สองลิชชี่แมนตัวที่สามตุลาการตัวที่สี่สุขประเสริฐตัวที่ห้า